ครับผมสวัสดีครับ ผมตี๋ใหญ่วรวุฒินะครับ วันนี้มาที่ริมปิง จังหวัดตากนะครับ วันนี้ถ้าใครว่างนะครับ ใครมีพระนะครับ ลองเอามาดูนะครับ เนี่ยบรรยากาศดีๆนะครับ แบบนี้นะครับ วางเป็นงานอดิเรกได้เลยครับ วันนี้ผมมาวันอาทิตย์ปกติเขามีวันเสาร์นะครับ ยาวเหยียดเลยครับ ได้ข่าวว่าอย่างนั้น อันนี้เพิ่งมาวางครั้งแรกนะครับ ที่ริมปิงนี้นะครับ ลองมาดูนะครับ ลองเดี๋ยวจับภาพวิวให้ดูเลยครับ เสียค่าเทศบาลแค่10 บาทครับผม นะครับแล้วก็ ถ้าโต๊ะนี้ค่าเช่า30 บาทนะครับ อันนี้สำหรับวันอาทิตย์นะครับ แผงไม่เยอะครับ แต่คนก็มีเรื่อยๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ ควักเงินไม่เจอ นี่ก็เป็นเงินที่ขายได้เมื่อกี้ครับ นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวมาดู ครับ เดี๋ยวผมจะจับภาพให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ มุมมองของคนที่ชอบพระสมเด็จนะครับ ก็จะมีหลายแบบหลายอย่างหลายองค์หลายปีหลายพศ มีทั้งเครื่องราง มีทั้ง พระกุเก่าๆนะครับ นี่นะครับ ให้มองภาพรวมนะครับ ถ้าใครอยู่ละแวกนี้ถ้าว่างๆนะครับ ลองมาเดินเล่นกันนะครับ จังหวัดตากครับ ที่ริมปิงครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ มีแผงพระไม่เยอะนะครับ มานั่งเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่คือริมปิงครับ สวยงามมาก แล้วก็มีแผงพระเพื่อนๆก็จะมาวางกัน แต่ถ้าเป็นวันเสาร์นี้จะเป็นตลาดนัดพระ วันเสาร์ แล้วก็ มีเสื้อผ้ามีอะไรขายกันเยอะแยะไปหมดเลย แต่ผมว่างวันอาทิตย์ผมก็จะมานั่งเล่นอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ มีแผงพระนะครับ เพื่อนๆมาวางกันนะครับ ก็ โอ้บรรยากาศน่า สดชื่นมาก ทางด้านนู้นก็มีอีกนะครับ พอฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดนะครับ บรรยากาศน่านั่งเล่นนะครับใครมีพระเก่าๆเก็บอยากเอามาแบ่งให้บูชาก็เอาโต๊ะตัวหนึ่งมานั่งหรือเช่าโต๊ะที่นี่ก็ได้ครับ ลองดูนะครับอันนี้ที่นี่ จังหวัดตากอำเภอเมืองนะครับ ริมปิงครับริมปิง โอ้โหมีสะพานแขวนอยู่ไกลๆนู่น เป็นสะพานสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2525 มีคนมายืนถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยครับอาจจะไกลไปหน่อยนึงนะครับ มีโอกาสลงมาเที่ยวดูนะครับจังหวัดตากครับ โอเค แค่นี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสน่าจะ ถ่ายให้ดูสถานที่ ที่เราจะขายพระ ที่เราจะเอาของเก่ามาขายได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ